Come along with PingPong and on we'll glide through the land sights with every ping pong chase
เมนูอาหารหลากหลายเลยครับ
found. Temple slip unseen, PingPong and on, it's adventure time. So hit that subscribe and join the fun with PingPong and non.
โอ้ยน่ารักเลย
The journey's just begun.
ครับ ต้นกำเนิดของ เอมะครับผม ผมก็ยังไม่ทราบว่าเอมะนี่คืออะไร สามสองครับ
Come along with PingPong and on we'll glide through the land sights with every PingPong chase we found.
นนท์มาแล้วครับ
Temple slip
วันนี้พามาที่มอลที่หนึ่งที่พุทธมณฑล
PingPong and on, it's adventure time.
สายสองครับผม
So hit that subscribe and join the fun with PingPong and non.
ชื่อว่า The Paseo ครับ
The journey's just begun.
เป็นมอลสไตล์ญี่ปุ่น เดี๋ยวไปรับชมด้านในกัน ไปกันเลยครับ โอ้ สวยเลยครับ ร้าน ติ่มซำครับผม
Come along with PingPong and on we'll glide through the land sights with every PingPong chase
วรพร บอดี้แลนด์ ด้านขวาครับ เฮนไซ
found.
ร้าน อาหารสไตล์ญี่ปุ่นครับ
Temple slip unseen, PingPong and on, it's adventure time. So hit that subscribe and join the fun with PingPong and non. The journey's just begun.
เพื่อนๆท่านใดชอบร้านอาหารสไตล์ญี่ปุ่นเชิญมาที่พาซิโอได้เลยครับ โอ้ สวยเลยครับผม เมนูอาหารหลากหลายเลย
Come along with PingPong and on we'll glide through the land sights with every PingPong chase we found.
ครับ ด้านซ้ายครับผม
Temple slip
เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปรับชมครับ
it's adventure time. So hit that subscribe and join the fun with PingPong and non.
โอ้ สวยมากครับ โคม ไฟสีแดง สไตล์ญี่ปุ่นเลย
The journey's just begun.
มีร้านอาหารสไตล์ญี่ปุ่น หลากหลายเลยครับ ให้เพื่อนๆเลือกรับประทานกัน นี่เลย อ่านไม่ออกครับผมว่าอ่านว่าอะไร โอ้ย น่ารักเลยครับ พาเพื่อนๆรับชมโดยรอบครับ อยู่ตรงกลางอาคารเลยครับ มาถ่ายรูปกัน พาซิโอปาร์คครับ ไปรับชมจุดต่างๆครับผม โอ้ มีธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกสิกรไทยครับ ไปกันต่อเลยครับ ท่านใดชอบรับประทานอาหารสไตล์ญี่ปุ่น มาที่พาซิโอได้เลยครับ พุทธมณฑลสายสอง โอ้ ตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย ต้นกำเนิดของเอมะครับผม ผมก็ยังไม่ทราบว่าเอมะนี่คืออะไร จุดนี้คืออะไรเอ่ย อ๋อ ร้านอาหารเจ๊แดง ฟู้ด โอ้ยสวยเลยครับ มันคืออะไรเอ่ย ไม่ทราบว่าคืออะไรครับ สไตล์ญี่ปุ่นสวยเลย เหมือนเอาถังข้าวตวงข้าวมาห่อกระสอบนะครับ อยู่ตรงข้ามกับร้านเจ๊แดงสามย่านครับ แต่อยู่ที่ทีโอครับ โอ้ ด้านในมีหอระฆัง สวยเลย โอ้ บ่อปลาคาร์ฟครับผม ร้านอาหารชูชาบูครับ สไตล์ญี่ปุ่นเลย โอ้ ด้านในเหมือนได้มาญี่ปุ่นเลยครับ นี่เลยครับ เมนูต่างๆของชูชาบู โอ้โห ปลาคาร์ฟสวยเลย บ่อปลาคาร์ฟครับผม ซูมให้เพื่อนๆเห็น ร่มรื่นเลยครับ ท่านใดผ่านมาแวะมาเที่ยวได้ครับผมที่พาซิโอครับ เป็นมอลล์รวมร้านค้าสไตล์ญี่ปุ่น มองกลับไปนะครับ นั่นเลย หอระฆัง โอ้ สวยมากครับปะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเลย โอ้ ตัวนี้สวยเลย ปลาคาร์ฟครับผม บ่อปลาคาร์ฟ ไปครับ ไปกันต่อเลย หอระฆังด้านบนนะครับ โอ้ ด้านหน้ามีน้ำพุสวยเลยครับผม สตาร์บัคด้านนู้นเลยครับ ใครคอกาแฟ ชอบกินของแพง นั่นเลย สตาร์บัคครับผม อยู่ด้านหน้าเลย ไปจุดต่อไปกันครับ พาเพื่อนๆเดินชมโดยรอบนะครับ อีกจุดหนึ่งครับเป็นฝายน้ำล้น สีสันสวยเลย มีร้านแว่นตาครับผม ร้านอาหารเจียงชาบูสุกี้โบราณ ไปกันต่อเลยครับ เพื่อนๆท่านใดเสาร์อาทิตย์ไม่ทราบว่าจะไปไหนลองแวะมาที่พาซิโอพุทธมณฑลสายสองครับผม รับรองว่ามีเรื่องให้ใช้เงินแน่นอน ชิงกาเซน ซูชิ โอ้ร้านอาหารสไตล์ญี่ปุ่นครับ เยอะมาก ไดเซน ไปรับชมกันต่อครับ เป็นโดมสูงนะครับ อากาศถ่ายเทดีเลย ไม่ร้อนครับผม โอ้จักรยานครับ สามสองครับ นี่เจอตัวนี้น่ารักน่ารักเลย โอ้แฟนรีเฟสครับ แล้ว ร้านค้ามากมายสวยเลย ของใช้ต่างๆ แต่ร้านของกินเยอะมากครับนิคุโช โอ้ เจออีกตัวแล้วครับ ท่านใดชอบไวน์ต้องร้านนี้เลยครับผม Backyard Rose Bill โอ้ มานั่งจิบไวน์กันครับ ที่ร้านนี้เลย Backyard อ๋อ ข้างในหรูมากเลยครับ น่าจะรวมไวน์ดีๆไว้ ฝั่งตรงข้ามเป็น ยาโยอิครับผม โอ้ เอ็ม เค ก็มีครับ เอ็ม เค Restaurant ฝั่งตรงข้ามเป็นบาร์บีคิวพลาซ่าครับ สวัสดีครับ พี่ดากอนจากช่อง PingPong แอดนนท์ครับผม วันนี้มาเที่ยวที่ พาซิโอครับ ไปต่อกันครับ โอ้ฝายน้ำล้นสวยเลยครับ ร้านอาหารเซนครับผม ซูชิต่างๆ สไตล์เจแปน โอ้ น้ำแรงมากครับ เดินเข้ามาประมาณร้อยเมตรแล้วครับ ซ้ายมือเลยเป็นลานโล่งเป็นสนามเด็กเล่นครับผม โอ้ พาลูกพาหลานมาเที่ยวเล่นได้เลยครับเสาร์อาทิตย์ สวยเลย นั่นเลยครับ บ้านลม ครับผม โอ้ ท่านใดว่างพาลูกพาหลานมาพักผ่อน กระโดดโลดเต้นที่บ้านลมได้เลยครับ โอ้ สวยเลย นี่น้องนี่ขี่หมีเลยครับ พาริโอครับผม พุทธมณฑลสายสอง โอ้ เจอร้านไวน์อีกร้านหนึ่งแล้วครับ ไวน์คอนเน็กชั่น โอ้ย ใครคอเบียร์คอไวน์ห้ามพลาดเลยครับ อ่า เจอน้องหมาไปทักทายน้องหมากันหน่อย หวัดดีครับ ร้านนี้ชื่อร้าน ไวท์สตอรี่ครับ โอ้ย เรื่องราวบนเรื่องราวสีขาว ไปรับชมด้านในกันครับ โอ้ วองโจ รับชมด้านบนครับผม ไม่ทราบว่ามีอะไร โอ้แต่โคมไฟสวยเลย ไปกันเลยครับ มาที่บริเวณชั้นสองครับผม
To recommend a YouTube channel called PingPong at Non. This channel will take you to travel, play ping pong, and eat at various places in Thailand.
อ๋อ เป็นลานโล่งๆอยู่ครับผม พาเพื่อนๆไปชมจุดต่อไปครับ
Come along with Ping Pong at Non, we'll fly
เป็นร้าน ค้าศูนย์รวมร้านค้า อาหารสไตล์ญี่ปุ่น ใกล้กรุงเทพ
through Thailand sites with ping pong gyms, temples and sing things.
ครับ พุทธมณฑล สายสอง The Paseo Plaza ครับ
Ping pong at Non, it's adventure time.
ไป เลย
So hit that subscribe and join the fun with PingPong at Non.
ไปกันต่อครับผม
The journey's just begun.
น้ำพุด้านหน้าพาริโอพลาซ่าครับผม สวยเลย นั่นเลยครับพงมิน ภัตตาคารสไตล์ญี่ปุ่น
I compose a song to recommend a YouTube channel called
โอ้
PingPong at Non. This channel will take you to travel, play ping pong, and eat at various places in Thailand.
แมคโดนัล ล์ครับผม เค เอฟซี
Come along with PingPong at Non, we'll glide through Thailand sites with ping pong gyms, temples, unseen things. PingPong at Non, it's adventure time. So hit that subscribe and join the fun with PingPong at Non. The journey's just begun. Come along with PingPong and Non, we'll glide through Thailand sites with every ping pong gyms we found. Temples with all unseen, PingPong at Non, it's adventure time. So hit that subscribe and join the fun with PingPong at Non.